แขกหน้างานเขารัก mc แหวน ส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอกันมาเห็นคลิปนี้ คุณจะรัก mc แหวนมากยิ่งขึ้น พิธีกรจับไมค์ในการพูด แต่จ้าง mc แหวนเป็นมากกว่าพิธีกร ช่วยจัดเตรียมอุปกรณ์ให้เข้าที่วางในตำแหน่งที่เหมาะสม ถูกต้องตามหลักขนบธรรมเนียมประเพณี อะไรที่ยังไม่เข้าที่บล็อกสีดำมันจะเข้ากับสีขาวได้อย่างไร ก็เปลี่ยนตำแหน่งน้อง run คิวเองรู้หน้าที่มากๆ ช่วย support ซึ่งกันและกันก่อนเวลางาน การจัดเตรียมอุปกรณ์ของโรงแรมรวมถึง organize ในแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่พอถึงหน้างาน run คิวต้อง recheck ของอุปกรณ์ จัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม เอื้อสำหรับการใช้งาน พี่แหวนเป็นพิธีกรที่มีน้ำใจอ๋ออย่าเอาพี่แหวนไปเปรียบเทียบกับพิธีกรท่านอื่นนะคะ เพราะหน้าที่พิธีกรทำหน้าที่ในการดำเนินพิธีการ ไม่ได้มีหน้าที่มาหยิบยกจัดแจงจัดวาง แต่โดยส่วนตัวพี่แหวนเป็นคนมีน้ำใจ เอื้อเจ้าหน้าที่ run คิว และเอื้อคู่บ่าวสาวเสมอ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเช็คเสียงกันหน่อย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานมงคลสมรส ของนางสาว นิธิวดี สุดแก้ว รู้จักกันในนามของทางคุณแคร์ค่ะ
ห้องพิธีการของพร้อมเป็นที่เรียบร้อย run คิวก็มีเวลาไปดูแลบ่าวสาว มีเวลาในการควบคุมเวลา พาคู่บ่าวสาวมาซ้อมคิวก่อนถึงฤกษ์ได้เวลา run คิวก็ไปช่วยปล่อย ขันหมาก ขันหมากมาแล้วจ้า พิธีการดำเนิน ไปตามที่บ่าวสาววางไว้ พิธีกรและเจ้าหน้าที่ run คิวก็ support ทุกห้วงเวลานำมาซึ่งความสมบูรณ์ของงาน